สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ กับวันนี้ศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็เป็นที่เข้าใจกันดีนะครับว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ฝนกำลัง ลงกันอย่างถี่ไม่ว่าจะเป็นวันเว้นวันหรือว่าเกือบทุกวัน ในเกือบทุกภาคของประเทศไทย วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี ที่จะทำให้เรามียอดในช่วงหน้าฝนสำหรับคนที่ ขายน้ำอ้อยสด สำหรับท่านที่ขายน้ำอ้อยสดก็ หน้าฝนก็ ยอดก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ถ้าเราไม่รู้จักเทคนิควิธี ในการหายอดในช่วงนี้ ถ้าเราขายตามข้างทางหรือว่าตลาดนัด ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกก็ไม่สามารถไปขายได้หรือว่าลูกค้าไม่เดิน ตรงนี้ก็มีวิธีแก้ มาแนะนำนะครับสำหรับ ท่านที่ขายในหน้าฝนบางท่านก็อาจจะหยุดขายไปเลยก็ได้ในช่วงนี้ อาจจะไป ทำสวนอ้อยเพื่อเตรียมตัวขายใน หน้าหนาวแล้วก็ฤดูร้อนช่วงนั้นก็ จะไม่มีฝนเป็นอุปสรรคแล้วก็อากาศร้อน ทำให้มียอดขาย ได้ดีกว่าช่วงหน้าฝน ก็สำหรับท่านที่ยังขายอยู่หรือว่า ยอดไม่ได้ในหน้าฝนก็ลอง นำวิธีที่ผมจะแนะนำ ไปใช้ดูนะครับ 1ครับผมการ ไปส่งตามร้านค้าชุมชน ในหมู่บ้าน ละแวกที่เราขายครับบ้าน หมู่บ้านของเราก็ไปขาย หมู่บ้าน ใกล้เคียงนะครับ ก็ไปลงถ้าหมู่บ้านไหน 300-400 หลังคาเรือนก็ลงสัก2ล้านค้านะครับสำหรับบ้านไหน มี100ครัวเรือนอย่างนี้ก็ลง1ล้านค้า ก็ไปทุกหมู่นะครับไปทุก หมู่บ้าน ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม ยอด ให้เราได้พอสมควร สิ่งสำคัญก็คือเราต้องทำ สดใหม่คั้นวันต่อวัน แล้วก็ควรจะ2วันไปเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีการ คืนสำหรับที่เราขายไม่หมดเพราะว่าถ้า เอาไว้ 3-4 วันขึ้นไปสีแล้วก็รสชาติ น้ำอ้อยสดมันก็จะ drop ลงไป แล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือการส่งร้านอาหารนะครับ การส่งร้านอาหาร ในช่วงหัวค่ำตรงนี้ก็ เราอาจจะมีป้าย ไปไว้ให้เขา ในร้านอาหารให้เขาเห็นนะครับ ตรงนี้เราก็ทำป้ายไปเอง หรือไปวางโชว์ในที่ที่เราสามารถเป็นจุดเด่นของร้าน ตรงนี้เราก็จะต้องอาจจะเพิ่มทุนลงไปสักหน่อย แต่ว่าถ้าร้านอาหารที่เป็นร้านใหญ่ๆ ตัวนี้เราก็จะได้ยอดมาพอสมควร ก็ลองนำไปใช้ดูครับ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าอ้อยที่เราใช้เป็นอ้อยที่เราปลูกเอง ตรงนี้ก็จะทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้น นอกจากค่าขวดที่เราซื้อมาแล้ว เราก็ไม่ต้องซื้ออ้อยอีก แล้วก็ใครที่ต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูกในช่วงนี้ ทางเพจและช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดก็มีท่อนพันธุ์มาแบ่งปันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 อ้อยสุพรรณ 1 ที่ได้รับการรับรองเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็อ้อยศรีสำโรง 1 95-127 อ้อยสุพรรณบุรี 50 ก็เป็นอ้อยแข็งนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกันกับศรีสำโรง 1 กับ 95-127 1 กิโลกรัมเท่ากัน ตัวนี้ก็จะให้น้ำน้อยกว่าแต่หวานมากกว่า ข้อคิดสำคัญในการเลือกซื้อพันธุ์อ้อยนะครับ ถ้าเป็นอ้อยซางแข็ง จะให้น้ำน้อยกว่าอ้อยซางนิ่มนะครับ แต่ความหวานเขาจะมากกว่า นี้ก็เป็นวิธีเลือกพันธุ์อ้อยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันสำหรับท่านที่ต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูก หรือใครอยากได้พันธุ์ไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตาม ID ไลน์และเบอร์โทรที่ให้ไว้ ถ้าท่านมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำก็คอมเมนต์ถามด้านล่างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ